สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาที่ Under Bridge Spicy Crab เป็นครั้งที่สองนะครับ นี่เป็นอีกสาขาหนึ่งนะฮะ อยู่ห่างจากที่เดิมประมาณ200 ฟุตนะฮะ ไม่ฟุตหรือหลาไม่รู้เอาละไม่รู้นะครับ ผมชิมแล้วครับ นี่คือจานแรกของเรานะฮะ เป็นผัดผัก กับกระเทียมนะฮะ ร้อนๆเลยฮะควันขโมงเลย ผ่านฮะอร่อย อร่อยเลยใช้ได้ มีขิงนิดหน่อยนะฮะ อร่อยอร่อยอร่อย เขามาทานปูกันนะครับร้านนี้สำหรับผมทานอันนี้ครับ จัดการหน่อยครับนี่นะฮะนี่คืออีกหนึ่งจานเด็ดที่เขาบอกว่าต้องทานให้ได้ เต้าหู้ทอด เดี๋ยวช่วยจัดการหอยให้หน่อยครับจัดการหอยให้หน่อย ผมระหว่างรอหอยนี่ผมมาแวะที่เต้าหู้ทอดนะฮะ วันนี้ไปเมื่อเช้านี้ ไปเล่าให้ เพื่อนๆคนไทยที่ทำงานอยู่ที่ Hong Kong ฟังว่ามารับทานร้านนี้ เขาบอกว่ายังขาดอยู่อย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้สั่งคือเต้าหู้ทอด โอ้ เลอเลยอ่ะขออนุญาตชิมนะครับ อือหือ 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 นี่นะครับเต้าหู้ทอดฮะ ใช้ได้ฮะใช้ได้อร่อย อือหือ ครับก็ถึงเวลาของการชิม หอย อีกครั้งหนึ่งฮะ คนอื่นเขาติดใจ ปูกันนะฮะแต่ผมติดใจหอยครับ นี่ฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับ วันนี้ เขาบอกว่า680เหรียญ นี่ใหญ่กว่าเมื่อวานนะฮะเอาละครับชิมหอยนะครับกลับมาที่หอย นะฮะ ชิมครับ สดเหมือนเดิม โอ้โห ผมติดใจหอยนี้เนี่ยที่อังกฤษ นะที่เบย์วอเตอร์ใช่ไหมไม่ล่ะ นะที่เบย์วอเตอร์นะฮะนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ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 ชิมครับชิม
Excuse me, may I order Coca-Cola? Coca-Cola. One Coke.
อร่อยมากอร่อยมาก
Two ice. Two ice.
สดมากฮะหอย อร่อยกว่าที่อังกฤษฮะใช่ได้ สวัสดีครับนี่มา close up ให้เห็นนะฮะว่า เขาผัดได้แห้งขนาดไหนนะครับ ชิมนะฮะขออนุญาต นะครับ นี่คือมาตรฐานความอร่อยจริงๆนะปูสด หวานเจี๊ยบเลย อร่อยมากฮะ ขออนุญาตไป เพลิดเพลินต่อครับ นี่คือสะพานนะครับ พอพูดถึงสะพานปั๊บต้องเข้าใจเลยนะครับ ว่าเรากำลังมาร้านอะไร นี่คือร้าน Under a Bridge Spicy Crab สาขา2นะครับ เมื่อวานเราเดินกลับมา แล้วเราเห็น นะฮะวันนี้เลยขอมาซ้ำที่ร้านนี้นะครับ นี่ดูนะครับ ร้านนี้นี่ระดับ ดารา ก็มาทานกันเยอะนะฮะ ไม่รู้จักกันนะ โอ้โห นะฮะ โอเค นี่นะครับ นี่คือสาขา2ฮะมาทาน ถ้าถามผมเนี่ยผมว่าโอเค ใช้ได้ นะฮะ นี่นะครับ สุดยอด โอเค Under Bridge Spicy Crab นะฮะ สาขาที่2ครับ ใกล้ๆกันละครับ กับสาขาแรก